Hello everyone สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมอธิปาทานะครับ เป็นช่องใหม่ที่จะนำความสนุกสนานมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ผมจะมา cast เกม Identity V นะครับ หลังจากอัปเดต Chapter 3 ไปก็จะมาอัดให้ทุกคนดูนะครับ นี่คือ ID ของผม ผมเล่น ID ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าฝีมือก็พอใช้ได้ วันนี้เราจะมาเล่นกันนะ แมตช์ถึง2แมตช์กัน โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยอันนี้ผมจะเล่น ไปเล่นฮันก่อนก็ได้นะ นี่คือ hunter ที่เราจะไปไล่ฆ่าผู้คนอย่างน่าสงสาร นี่คือตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับ แมงมุม เสียงดังไปแฮะ ขออนุญาตลดเสียงนะครับไปเล่นกันเลย อันดับแรกเราจะมาเป็นฮันกันก่อนนะครับ ฮันที่ผมเล่นเป็นในก้อนที่ผมใช้ก็ นี่แมงมุม นี่ผมสร้างรหัสใหม่นะ ที่จริงผมมีรหัสหนึ่งที่แบบ มี skin ม่วงอยู่สักนิดสักหน่อยเหรอ ผมลืมรหัสไว้แล้ว ไปโอ้เราจะชนะชื่อคนที่สองของคุณเอลาโรดถ้าผมแพ้ก็อย่าว่ากันนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งจริงๆอันนี้เป็นคลิปแรกของผม ผมก็จะพยายามทำให้มันที่ดีที่สุดนะครับ ฝากทุกคนกดใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปแรกก็จะไม่มีอะไรมาก intro ยังไม่มีนะครับ ไปเราไปล่ากัน เราต้องดูเครื่องนะเวลา survive ปั่นก็จะ <coughs> เวลา survive ปั่น เอ้า มีรูปหัวอย่างนี้แสดงว่ามีคนอยู่นะครับ แมงมุมจะเล่นยากตอนแรกๆเนื่องจากมันไม่มี skill ที่ยิงใส่มัน นักวางไม้จริงๆก็ตีจ้ามากเลย ทำไมดี ต้องไล่คนอื่นก่อนแล้ว ก็จะปั่นเครื่อง ช็อกสุกี้ไปหนึ่งที การช็อกสุกี้คือการที่ผู้เล่นข้ามหน้าต่างหรือข้ามอะไรสักอย่าง แล้ว hunter มาตีได้ทันเวลานะครับทำให้เขาจะช็อกสุกี้ทันทีคือการลงไปนอนกับพื้น วางเข้าไป ดักไว้ด้วย ดักไว้ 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 อาจจะไม่ให้ใครหน้าไหนมาช่วยก็ได้ เห็นไหมนะเครื่องสั่นจะมีลักษณะเป็นอย่างนั้น เครื่องจะสั่น ช็อกสุกี้ไปอีกหนึ่งอ้าว อัญเชิญลงแล้วนะจ๊ะ เอาใครลูก เอาใคร อ๋อ เน็ตดีเหลือเกิน ไปไหน อย่าหนีสิ อยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือไง อันนี้ ลูก้า ไอไม่โดนอีก นางลูกะ เพื่อนจะอยู่แถวนี้หรือไง เรารู้ก้าวกันก่อนดีกว่านะ นางปั่นไฟไวมาก ไม่รู้จะปั่นไฟไวไปไหน นี่แน่หลอกไปหนึ่งที อันนี้นั่งสามารถลุกได้อีกหนึ่งรอบนะ แต่ว่า เอ้ย รู้แล้วทำยังไง ทำไมตานี้เขาปั่นไฟกันช้าจังเลย แบบนี้ทำให้เราได้เปรียบนะครับ ถ้า Survival ปั่นไฟช้านะ เพราะเวลา Survival เหลือคนสุดท้ายแล้ว เครื่องปั่นไปแล้ว3เครื่องจะทำให้ เขากลับไปไหน วางลงไว้ตรงไหน โอ้นางวางลงไว้ตรงนั้น ฉันเห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะ จ๊ะ นี่ เย้ทุกคนวันนี้เราเก็บสีได้ นี่ห่อใยไปเลย ห่อสาหร่ายไปซะ นี่นะครับทุกคน ไปดูกันดีกว่าว่า Survival อยู่ เล่นได้ยัง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอแบบ Survival คนเยอะมากจะต้องแบบ ลูกเต๋าผมจะเก็บลูกเต๋าให้ถึง100แล้วก็ มาเปิดกันนะครับ ผมอยากได้สกินของ นี่ ตัวผมก็จะเอาอันนี้ เก็บของกันก่อนนะครับ มีแค่14ซื้ออะไรกันบ้างอ๋อสัตว์เลี้ยง ลืมไปเลยว่าซื้อสัตว์เลี้ยงไปด้วย ใส่สัตว์เลี้ยงกันทุกคน เมนของผมที่เป็น Survival ก็คือตัวนี้ค่ะ หมอ ด็อกเตอร์ ตัวนี้ถ้าใครทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะได้ skin ของ อะไรนี่แต่ยุค Black Raven อ่ะ ไม่กดไม่ไป ไม่เป็นไร เราคอยได้ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเป็น Survival ที่ดีกันแล้ว สวัสดีน้องหมาปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กของแม่ แต่วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน2ตา ฮัน1ตากับ Survival 1ตา กดเลย เพื่อนๆเราจะเป็นอะไรกัน โอ้ยสัตว์เลี้ยงคนน่ารักมากเลย แต่สัตว์เลี้ยงน่ารักกว่า น้องปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปีปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปี วันนี้ก็จะมาดูกันว่าฮันจะเล่นตัวไอ้หยัง ผมตั้งใจว่าคลิปของผมจะมีหลายรูปแบบหลายเกม และอาจจะมีบางครั้งที่ผมจะเปิดหน้าทุกคนดูก็ จะมีอาการเขินๆอายๆนิดหน่อยนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของผมเสียงก็จะเบาๆนิดนึงเพราะว่า เล่นดึกมาก เขินอายเป็นครั้งคลิปแรก สารภาพเลยครับ ไปมา นี่ เป็นสวายที่ดีต้องปั่นไฟ หวัดดีเอมม่า ปั่นไฟเลย เดี๋ยวมาเอาเครื่องนี้ไปนะ การเล่นเซอร์ไวนะครับ การปั่นไฟควรให้ปั่นคนละเครื่องเนื่องจากต่อให้มันช้าลงก็จริงแต่ว่ามันจะทำให้ <coughs> การปั่นไฟรวดเร็วขึ้น ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจคือแบบ การปั่นไฟ ถ้าปั่นคนละเครื่องจะทำให้ ปั่น4เครื่อง เอ้ย ปั่น3เครื่องแล้วให้คนหนึ่งจุก อย่างเช่นตอนนี้มีเพื่อนคนหนึ่งจุกอยู่แล้วพวกเรา3คน สมมติพวกเรา3คน ปั่นกันคนละเครื่อง ก็คือ ปั่นคนละเครื่อง แล้วเราก็จะเสร็จ3เครื่อง ถ้าเราปั่นด้วยกัน3คน1เครื่องแล้วจะเสร็จแค่เครื่องเดียว เข้าใจไหม เดี๋ยวว่าแบบ ครับ ประมาณนี้ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ใครไป ใครไป นางวางลงศพนางไม่แต่งหน้าใครหน่อยเหรอ แรงเกมนี้คือขึ้นยากมาก ค่ะเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง ด้านหน้ามีหนึ่งเครื่อง คนละเครื่องดีที่สุด มา เครื่องนี้มีคนปั่นปะไม่มี ผมจะแพ้ฮันที่แล้วว่า Grace Mary คืออันดับหนึ่งที่ผมแพ้ อ๋อ เพื่อนใช้ลงไปแล้ว อ๋อ โอ้ อ้าว ไปดีไหมทุกคน ดูก่อนว่าเขาอยู่ไกลไหม เอ็มมา อย่ามาที่นี่ลูก ลงไปช่วยเพื่อนลูก โอ้โห ข้างหน้าต่างใช้ บัฟไปเลยละลูก เขาส่งสติกเกอร์มาแล้วก็ส่งมา หัวขโมยสุดยอด ไปช่วยเพื่อนดีมากลูก ไปเลย เอาไหมนะ เราจะไปช่วยหัวขโมยกันทุกคน เนื่องจากหัวขโมยเป็นคนดี ได้ปั่นไฟดีวะ ปั่นไฟไว้ก่อนแล้วกันทุกคน ได้เล่นกันต่อลานมาสักที ปั่นช้ากระเตาเอ็มม่าน่าจะถอดอยู่แน่เลยทุกคนเอาไม่น้ำไม่ได้ถอด เราก็จะเตรียมเครื่องถอดรางไว้ด้วย หวังว่าเพื่อนเราจะมี perk อะไรอัญเชิญจังเลย ทุกคน โลงศพมันมีกี่อันอ่ะ มันไม่เคยเล่นตัวนี้ซะเลย แล้วนางอัญเชิญไว้สุดเขาโน่น นางกลัวหันเข็มขนาดนั้นเลยวะ เอ็มม่าลูก เอ็มม่าไม่ได้ไปช่วยหรอ เอาชิบหายละ โอ๊ยเอ็มม่าก็ช่วยนี่ ทำไมนางไปช่วยช้าจัง อ้าว ก็ทรห300%ไปเลยสิคะ ไปนางเพิ่งนั่งเฟสแรก เฮ้ย เฮ้ย ไปคิวกันก่อนไป ฉันไปช่วยนางกันก่อนนะคะ ฉันอาจจะไปฆ่าตัวตายก็ได้นะเนี่ย ฮัลโหล ตุยแน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปเลย ไปเลย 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 ดีมาก ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฉันจะไปปั่นเครื่องต่อเร็ว เอ็มม่าจูไป เหือ ไม่นะ ก็นั่งไปเลยสิคะทุกคน ปิดไปเลยดีกว่าทุกคน มันไม่ได้อรรถรสของผู้ชมอีก เอาเสียงมานิดนึง มันเกรงว่าจะไป รบกวนผู้อื่นกันนะครับ พบเห็นแล้วไง I don't care ตอนนี้ผมอัดเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ คลิปอาจจะได้ลงประมาณตีหนึ่งตีสอง ว่าคลิปไม่ได้อัดอะไรมากเลย ไม่มี intro ไม่มีอะไรเลย เป็น ยูทูบเบอร์ใหม่ ใครมีคำแนะนำก็สามารถมา ให้คำแนะนำกันได้นะครับ แล้วก็สามารถบอกกันได้ว่าคนดูชอบแนวไหน อยากให้ทำอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับ ทุกคน คนเขาออกกันไปหมดแล้ว ไม่นะ แล้วหัวขโมยทำไมเจ็บอ่ะ โอ้ยสงสารหัวขโมยอยู่ไหน ประตูไม่เปิดแน่เลยนะน้องเอ้ยเปิดแล้วนี่หว่า เพราะคนสวนออกไปแล้วแสดงว่าได้อยู่ประมาณขอบขอบแมป ไม่สามารถออกประตูได้ เอ๊ะส่วนไหนวะ นี่ไง Hey, I will heal you. โอเค โอเค อ้าว เปลี่ยน skill อยู่เปลี่ยน skill อะไรแค่ คลิป อันรู้ว่ามีคนอื่น ก็สายเธอทั้งคืนก็มีแต่ ผมจะมาลงหลุม ไปเลย ไปเลย ไป ไปกันให้หมด ไป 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 ก็มีแต่ push ก็มีแต่ brush ก็มีแต่ push ก็มี brush ก็มีซัมติวก็มีคลงโอ้ย น้ำ 60% แล้ว จะลดไปครึ่งหลอดแล้ว เกรซแกปล่อยน้ำอีก โอ้ holy crap 안녕하세요 ไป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 อย่าเข้ามายุ่งกับฉัน I don't care Boston แม่ดูดิมันจะไล่ตามพี่มาไหม เฮ้ยลุกได้ด้วยเพื่อนเราอ้าว ตุยเย่เลย ไม่ฉันจะช่วยคุณเอง ฮะ คุณลงห้องใต้ดินเลยเหรอ งั้นฉันช่วยคุณไม่ได้แล้วล่ะขอโทษนะ อ้าว เพื่อนนั่งเฟสสุดท้ายแล้วเหรอ มาไม่เป็นไรเราจะลงหลุมกันนะคะทุกคน ตามที่เราได้มั่นสัญญาไว้ เราจะลงหลุมกันค่ะ บ๊ายบาย ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนที่มา รับชมคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่มีเพื่อนๆก็ส่งคลิปไปให้แชร์คลิปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับแบบว่าอย่าลืมบอกให้เพื่อนๆกดไลค์ แชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ